บุ้ยสวัสดีครับพี่น้อง เอารถบัสผู้ใดมาจะใส่เนี่ย อย่าว่าได้อันรถบัสอันไปหับทีมงานเขาอันที่ว่าอันว่ารถตายแต่บ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวครับเบิ่งก่อนแม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่รุ่นไปแล้วกันครับแม่นบ่ โอ้ยแม่นโพดครับพี่น้อง โอ้ยป่านนี้จังฮอดบ้าน โอ้ย เอารถไฟมาส่งอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้จันเตอร์ เอ้ยคน อันนี้แม่นบ่เนี่ยรถอันเขาเจ้ารถตายเนี่ย ไอ้ทุกนี่บ่นี่แม่นบ่นี่ แสดงว่าเขาเจ้าหาเขามาฮอดอีหลีเด้เนี่ย โอ้ย อืด บ่ธรรมดา มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้องรับมาจากไหนพี่เนี่ย
จาก เมืองพล
อำเภอพล
เอออำเภอพล
โอ้ผมเพิ่งเลยมา
เพิ่งเลยมานี่
ครับผมก็เพิ่งมาถึง
ไปแห่กันไหน
ผมมาแต่ปลวกแดงเหมือนกันแต่ผมมาในนี่แหละแต่ผมเอารถส่วนตัวไป พี่ปลาช่อนอยู่ไหนพี่
ฮะ
โชเฟอร์ขับรถเหรอ
อยู่เมืองพลตรงไหนจักมารถเกียบรถไหนไม่รู้
อ๋อ
รถเสียงพังแล้วไอ้เสียงถ่ายแตก
รถมันเป็นอะไรพี่
เสียบเพลาแตก
อ๋อเสื้อผ้า
ไอ้เสียงเดหมูหักเสียงหมูแตก
อ๋อ
เปลี่ยนรถลูกเลย ไปน้ำมันเครื่องใส่
เปลี่ยนอย่างเดียว
ยกลูกอย่างเดียวแตกเลย ช่างยังไม่ไปลื้อเลยเหรอโอ้ย
<laughs>
มันเป็นตำรวจ
เอามาหอดก้อนเพิ่นอีก เอามาหอดก้อนเพิ่นอีก เป็นไง
แต่ว่าเขาสุดท้ายมูบ่แม่นตัวนี้
บ่ อีกมานี่หำ มานี่สิบอกยังนี่ สิเมื่อเฮือนบ่มื้อนี้
ฮะ
สิเมื่อเฮือนบ่นี่
แม่น
เอาเบียดเอาเมื่อเนี่ย
เอาไปยัง
เอาไปถิ่มไม่เลย
ไปเฮียนน่ะ
ไปถิ่มไม่เฮือนไอ้ดีมัน
เอา
ไอ้คุยกับเราไปแล้วไปถิ่มไม่
เมื่อใด มื้ออื่น มื้ออื่น
เฮ้อ เออมึงเมื่อไปใดก็เอาไปมันนั่นแหละ
เอออยู่ไสบ่นี่เอาไปขึ้นรถ
อยู่หลังรถไอ้
เอามา นี่แวะเดี๋ยว
มันล่ม
นี่ทางนี้แวะเอาไป
มันล่มมันเล่นบ่ได้เลยเลย มันติดเฟซไปเบิดเลยให้เราไปเฮ็ดอันนั้นไม่บอกเราบ่หลอกบ่ลุ่มไปเบิดเลย
เออ
พี่ก็พี่กับโอ้ย
มันหล่มไม่ถึง มันหล่มไม่ถึง
ลมพัดลมพ่อใหญ่หวังเช้าพันพ่อใหญ่หวังห้องใช่ป่ะท่านนี่
ไปหวังมาอื่นมานี่
บักว่านไปท่านเวียดมึงล้อมมาท่าน
เขาเจ้าเนาะเขาจะบัง
ของคือว่าวันที่หนึ่ง
บ้าติเขาที่หนึ่งจังไดเขาโดมอยู่แล้วก็ติว่าไป
มาแล้วเดี๋ยวก็มาดอกเขาเจ้าต้องหากันนั่นแหละ
ที่แรกที่ว่าวันที่หนึ่งอะย้อนว่ารถว่าคิดว่ารถว่าเขาโดมจังสิไป
โอ้เดี๋ยว เอียงนี่นี่
งานรถแห่ข่อยยาวเลยดิ
หา
คือว่ามีวันที่สองอยู่
แม่นแต่วันที่สองยาวเลย
อาดวะ
สิ้นเดือนละ
แม่นสงกรานต์สองงานสามกัดสองสามกัด
จันอิงที่งานอะไรแต่ว่า
ตอบเอา
อาดวะ
มันนี่เลยมาไปงานวัฒมานี่
อาดวะ
ตัวเหรียญตุ่มหนึ่งหัดเชียงคืน จอดเหรียญ
ขึ้นกว้างๆเป็นขึ้น40นี่ออกมาจอดเลย เอาของขึ้นรถโอ้หลากเนี่ย
เมื่อเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้
แม่น
เอาไป โอ้ย เอาเดินทางกันปลอดภัยเพื่อทุกผู้ทุกคนครับ ฮอดบ้านฮอดซองกันแล้ว มื้ออื่นเตรียมตัวเดินทางต่อ บ้านม่วงกุลคำสกลนคร คืนก็น่าจะประมาณเกือบ300กันบ่แม่น300อยู่บ่ เกือบ300อยู่200 200 200กว่า ดงบักไฟ สกลนคร
โอ้โหไม่เขา
ดงบักไฟอันพุ่นเด้บ่แม่นดงบักไฟ ในเมืองสกลเด้ บ้านดงบักไฟไหม
มันบอกว่าไปอำเภอยัง
ไอ้ บ้านม่วง
โอ้บ้านหลงมา
บ้านม่วงกุดเรือคำไหมครับบ้านดุงมาน่ะทางหน้าเกียร์พุ่นน่ะ เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านร้อยตำแหน่ง
ครับผมเพิ่งเกษตรภารกิจครับ
โอ้
เมื่อยแรก
อาดวะ
เขาเมื่อยเขาก็เมื่อยน้ำ
มันเป็นเจ้าบ่ขับรถคันนี้มาของยานี่
แมน
ไปรับนักดนตรีรถแห่
แมนครับ
โอ้
เอารถไปไทยกัน
ย เจ้าคือสุดยอดใช่ปะ เจ้ามันยอดมนุษย์
นั่นแหละแล้วก็จอด ค่ารถบัสที่สถานการณ์เลย
เนี่ย รถอันนี้แล้วเป็นพ่อตะขี่เป็นตะขี่ไหม
เนี่ยไทยเฉพาะนักดนตรีเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยคันนี้นะดนตรีเนี่ยเขาท่ายเราแล้วเนี่ย มินิบัสเนี่ย เป็นตะขี่เป็นตะนอนเป็นตะนอนดีนี่ยังนี่
เริ่มรู้แท้
นักรบ
มาเรา
เนี่ยนี่จันทรัตน์
ขนาดต้นบ้านเลย
นักรบทัวร์โอ
ทางเสียสิไปยัง้
ยซื้อไหม
เราไม่รู้ยักเดียว ไม่ต้องบอก
แสดงว่าไปบ่ครับมื้อเนี่ย
ไป
เอาแล้วคันนี้ไปแม่นบ่
ครับ
อ๋อ
ไปนี่แล้วก็ไปหน้าเจียง
แล้วก็ไปหน้าเชือกอีกโอ้สองมื้อ โอ้แจ๋วเลย โอ้เขาสิได้ขี่รถดีเถอะวะ แอร์แม่นบ่ครับเนี่ย
แย่ครับ
บู๊ย
ที่นอน
อันนี้รถยี่ห้อหยังครับนี่
อีซู
อีซูซุ
อีซูก็คันเลย เกียงอีซูเจ้าลาอีซูก็
โอ้ อีซูซุเพิ่นก็เฮ็ดมินิบัสบ่
มินิบัส อันนี้มันเป็นเที่ยวไอ้ทั่วจีน
โอ้
รับแต่จีนไปเที่ยว เพราะว่าคนพวกทั่วจีนมันสิมาลงนะเอาทั่วจีนแลนอย่างเดียว
อยู่เมืองพลเลยแม่นบ่ครับ
อยู่
อยู่อำเภอพลเลยบ่
บ่อยู่พุ่นล่ะอยู่สีดาพุ่นล่ะ
อยู่ศรีดาพุ่น
เออ มันอยู่สีดาอันนี้เป็นทั่วจีนบัดนี้คนจีนมันบ่มากันเลย
อันนี้มาจอบรับจอบทั้งพี่
<laughs> ตอนนั้นทั้งนี้
ครับ
เพราะว่าแลนดีมันก็นิ่ม
ครับ โอ้ยผมมักนำอยู่แล้วครับรถมินิบัสเนี่ย มันนิ่มนะ
แล่นพอบ่ได้ยินเสียงดอก
ผู้ทางนอนแล้ว ฮอดแล้วทีมงานแดนเซอร์เฮาหลังจากที่ไปติดอยู่อำเภอพล เหิงเติบ โดนเติบเลยก็ว่าได้ ก็สิขี่รถอันนี้ละไป ต้าวเบิร์ดก็เอารถมา จอดพี่ละเดี๋ยวสิขนเครื่อง สิขนของ เดี๋ยวสิขนของขึ้นเทิงรถ บัส เอาพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณสวัสดีครับผม